กัน นะคะจะมาพูดถึงเรื่องภูมิแพ้ คือเราอ่ะไม่ใช่หมอหรอกนะคะ แต่ละคุณหมอเรียกเราคนไข้ค่ะ คือเราเป็นโรคริดสีดวงจมูก ซึ่งต่อเนื่องมาจากเราเป็นภูมิแพ้ระยะเวลานาน อาการของมันก็ พอเราเป็นภูมิแพ้นานๆเยื่อบุของเราก็จะโตในโพรงจมูกก็จะบวมนะคะ มันก็จะบวมเป็นพอมีน้ำมูกอะไรไหลตลอดเวลาจามไอ แล้วก็มีน้ำมูกแล้วเยื่อบุมันอักเสบ มันก็จะทำให้เยื่อบุโตและปิดแน่นในโพรงจมูกของเราได้นะคะ ถ้าเอาไฟฉายส่องเราก็จะเห็นว่ามันห้อยลงมาตรงนี้นะคะ มันก็จะเห็นได้ชัดเจนเลย อันนี้คืออาการเราเป็นมาได้ระยะประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ไปหาหมอเรียบร้อยแล้ว คุณหมอส่องกล้องเรียบร้อยแล้วว่ายืนยันว่าเป็นริดสีดวงจมูกนะคะ คือคุณหมอก็ ให้ยามา รักษาวิธีรักษาก็คือยาสเตียรอยด์พ่นจมูกแล้วก็ยากินสเตียรอยด์นะคะ เดี๋ยวจะมีรูปยาไว้ท้ายคลิปให้ดูนะคะ ว่ามียาอะไรบ้าง มัน อาการของมันก็ แน่นจมูก จนเราหายใจไม่ได้ หายใจไม่ออก เพราะว่า มันโตมากจนปิดโพรงจมูกของเรานะคะ มันคือบางคนก็ค่อนข้างจะแบบ เราไม่รู้ว่าเราอยู่ในระยะไหน มันมีเป็นระยะเพิ่งเริ่ม ระยะกลาง ระยะแบบ โตมากจนบางทีใช้ยาสเตียรอยด์ไม่ได้แล้วก็คือต้องผ่าออก แต่ของเรานี่คุณหมอยังให้ใช้ยาอยู่ ก็ตอนนี้ทานยา แล้วก็พ่นยามาประมาณ14 วันแล้วค่ะ แล้วเรามาดู ว่าเขาจะยุบไหม แต่ทางเลือกของ Rabbit ก็คือใช้สมุนไพรช่วยด้วย ก็คืออย่างเช่นอบสมุนไพร เอาพวก เขาเรียกว่าอะไรหอม ตะไคร้สูตรโบราณของเรานี่แหละ แล้วก็พวกเครื่องต้มยำอะค่ะ อบไปเลย แล้วก็เป็นสูตรดมเข้าไปเผื่อคือเขามีบางเคสก็บอกว่าเผื่อแบบเขาจะยุบแล้วก็ระบบหายใจก็จะดีขึ้นหายใจสะดวกขึ้น เราก็ใช้ควบคู่กับยาที่คุณหมอให้นะคะ ก็คือเราจะมาเล่าเรื่องริดสีดวงประมาณนี้ คือถ้าใครเป็นก็คือไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือมันมีผลต่อการคนที่เป็นหวัดง่าย ภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ระยะเวลานานๆ มันก็สามารถทำให้เยื่อบุเราโต แล้วก็ทำให้เกิดริดสีดวงจมูกได้ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ไปหาคุณหมอเลย แล้วคุณหมอเขาก็จะให้ยาสเตียรอยด์เรามาพ่นแล้วก็มากิน แต่ของ Rabbit เดี๋ยว Rabbit จะก็อย่างที่บอกเดี๋ยวจะมีรูปยาแล้วก็ อาจจะมีรูปตอนอบมาให้ดู ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เยื่อบุที่เขาโผล่มาคือเราสามารถส่องเห็นได้เลยว่ามันจะห้อยลงมาในรูจมูก อย่างเงี้ยเราเอาไฟฉายส่องได้เลย แต่ตอนที่คุณหมอส่องกล้องก็คือเราเห็นได้ชัดเลยว่าเนื้อเยื่อมันห้อยลงมาแบบปิดโพรงคือตอนนั้นคือนอนไม่ได้เลยค่ะต้องลุกนั่งนอนหายใจทางปากมันไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ ก็ไม่อยากก็มาอัดคลิปเพราะไม่อยากให้ทุกคนกังวลเผื่อมีใครเป็นโรคริดสีดวงจมูกจะได้ไม่ต้องกังวลนะคะคือคุณหมอเขามียาให้เราอยู่แล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะตอนนี้ก็ฝนตกไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงดีหรือเปล่าเสียงชัดเจนหรือเปล่าก็ไม่รู้มาอัดคลิปวันฝนตกพอดีว่างก็เลยมาเล่าเรื่องริดสีดวงจมูกให้ฟัง คนที่เป็นหวัดง่ายอะค่ะก็จะเป็นง่ายแล้วก็คนที่เป็นภูมิแพ้บ่อยๆของอย่างของ Rabbit เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วก็มีผลมาจากตอนที่เราเป็นโควิดด้วยแหละมันก็เกิดการอักเสบของร่างกายมันเลยทำให้เราแบบมีผลระยะยาวก็ทำให้ริดสีดวงโตขึ้น แต่ตอนนี้คือตอนนี้ทำการรักษาอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะยุบได้แค่ไหนเห็นคุณหมอบอกว่าถ้าไม่ยุบก็คือต้องผ่า แต่ถ้าได้ผ่าก็อาจจะมาเล่าให้ฟังอีกว่าผ่าแล้วเป็นยังไง นะคะ ประมาณนี้นะคะไม่ต้องกังวลนะคะริดสีดวง
คือถ้ามีภูมิแพ้นานๆมันก็จะทำให้ น้ำมูกเยอะในโพรงจมูกนะคะ ตอนนี้กำลังของควันกำลังขึ้นนะคะ